สวัสดีครับวันนี้ผมคุยหนุมานนะครับแล้วก็ได้มาที่สถานีตำรวจเพราะว่า
ที่ไหนสมุทรปราการ
สมุทรปราการเพราะว่าผมมาได้ได้ใบรับแจ้งว่า ผมไปประจานเด็กครับแล้วก็ผมมาในในตามในตามใบใบที่เขาเขาส่งไปที่บ้านผมครับว่า มีการมีการแบบว่าประจานเด็ก ทีเนี้ย ก็มีผู้ปกครองหลายๆท่านนะครับส่งส่งอันนี้มาให้ผมซึ่งแบบเยอะแยะมากเลยครับส่งมา
เดี๋ยวให้เห็น ชื่อมันอืม
ส่งมาแบบเยอะมากเลยแบบว่าเขาไปลง Facebook อะครับ ไปลง Facebook เพื่อแบบดิสดิสเครดิตทางทางผมอะครับแล้วก็ค่ายหนุมานฟิล์ม เนี่ยเยอะมากเป็นปึ้งเลย หลังจากนั้นเนี่ย ผมก็ได้ไปขอ ขอใบใบใบรับรองแล้วว่าผมมาคือผู้จัดละครของของทางช่องเก้าแล้วก็ช่องห้าแล้วก็เป็นทีมงานของทางช่องสามช่องเจ็ดซึ่งผมทำงานแทบทุกช่องเลยครับ แล้วเนี่ยผมก็นี่ได้ได้ใบต่างๆมา แล้วก็ล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งได้การแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการของกระทรวงศึกษาธิการเพื่อตัดสินละครสั้นของเด็กครับในการในการแข่งขัน ผมก็ไปขอใบใบรับรองมาแล้วก็ ใบรับรองว่าผมเป็นยูทูบเบอร์ทีนี้เนี่ย ผมต้องระงับงานทั้งหมดช่วงนี้เพื่อที่จะมาสะสางเรื่องปัญหาตรงนี้ ต้องระงับงานทุกอย่างทั้งกองถ่ายทั้งละครทั้งรายการอะไรทุกอย่าง ตอนนี้คือเหมือนกับเรื่องจะไปอยู่ในในศาลเพราะว่าผมได้ได้ได้จ้างทนายครับได้ได้ดำเนินคดีตรงนี้ไปแล้วแล้วก็สิ่งที่มัน หนักที่สุดไปกว่านั้นเลยครับมันคือการมาบอกว่าเขาอะ มีการบอกว่าตำรวจบอกแนะนำเขาแบบนั้นแบบนี้แล้วก็มีบอกว่าเขาผู้ผู้ผู้พิพากษาเป็นคนแนะนำเขาแล้วเขาก็บอกว่าทนายของผมเนี่ยไปร่วมมาฝั่งเขาเรียบร้อยแล้วซึ่งทุกอย่างมันไม่เป็นเรื่องจริงเลยครับผมก็ต้องมา ดำเนินการในการแจ้งความตรงนี้ไว้ก่อน แล้วที่สุดๆเลยคือมีการจะแบ่งเงินกันด้วยครับว่าถ้าเขาอะฟ้องร้องผมได้แล้วอะเขาจะเอาเงินตรงเนี้ย ไปช่วยกองกองภาพยนตร์กองหนึ่งแล้วก็เอาไปช่วยให้ผู้กำกับคนหนึ่งทำทำละครซึ่ง ผมมีหลักฐานตรงนี้หมดเลยที่ผมจะส่งให้ตำรวจ มีมีมีหลักฐานชัดเจนทุกอย่างว่า ฟ้องผมแล้วก็ จะเอาเงินเนี่ยไปแบ่งกัน เรื่องก็ประมาณนี้ครับส่วนส่วนเรื่องจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องปล่อยให้เป็นขบวนการของกฎหมายขบวนการยุติธรรมต่อๆไปแล้วก็วันนี้เนี่ยที่ผมมาเนี่ยไม่ใช่มี คู่กรณีแค่ผมคนเดียวมีอีกเยอะแยะมากมายเลยครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้พี่ถากองกองภาพยนตร์อ่ะ
<laughs> ก็ที่มาวันนี้เพราะว่ามันก็เกิดเคสกับคู่กรณีแหละเพราะว่าเราทำภาพยนตร์เรื่องเขยอีสานแล้วมันมีปัญหากันปัญหาจริงๆนะมันไม่ได้ใหญ่แต่ที่มันเกิดใหญ่ขึ้นเนี่ยเพราะว่าคู่กรณีเอาเรื่องของเราไปพูดผิดๆและกล่าวเท็จทำให้เกิดความเสียหายเอ่อจากหลักฐานที่เรามีมาตอนนี้มันเข้าข่ายหมิ่นประมาทแบบรุนแรงมากอย่างอย่าง เอ่อข้อมูลหรือหลักฐานที่ได้มาล่าสุดเนี่ยเป็นการกล่าวหาที่ที่รุนแรงมาก กระทบกับงานเขยอีสานแล้วหนึ่งตอนนี้ก็ไปรับงานภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องกลายเป็นว่าไปกระทบกับภาพยนตร์เรื่องนั้นซึ่งหลักฐานที่ได้มาล่าสุดเนี่ย ส่งผลมากทีเดียวกับคดีนี่คือเหตุผลที่จำเป็นต้องมารวมกันมาวันนี้เอ่อเพราะว่าผู้เสียหายทั้งหมดที่มาเนี่ยเกี่ยวพันกันหมดจากเรื่องเขยอีสานจากเรื่องของค่ายเอหนุมานด้วยเนาะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าทางร้อยเวรอ่ะเขาบอกว่าให้ผมมารีบติดต่อทางทางร้อยเวรที่รับเรื่องของคู่กรณีผม
ใช่วันนี้เลยมาดูมาดูว่าทางคู่กรณีมีการแจ้งความจริงๆหรือเปล่าเพราะเราเนี่ยรอหมายอยู่เหมือนกันแต่วันนี้สิ่งที่เราเล่าคำตอบคือไม่ได้แจ้งความเหมือนมาลงบันทึกประจำวันแต่ที่เราที่เราต้องมาหาพิสูจน์หลักฐานเพราะว่าเขาเอาไปข่มขู่ว่า เออพวกเราอะโดนคดีแล้ว
เพราะว่าเขาเอาไปลงเฟซต่างๆ
ลงเฟซด้วยใช่
แล้วแล้วที่บอกว่าเขาบอกว่าลงได้ไม่ได้ปิดชื่อแต่ก็มีคนเข้าไปถามเขาเยอะแยะมากมายครับว่าใครใครแล้วเขาก็ได้มีการส่งเข้าไปใน่
อืม ใช
ในแชทส่วนตัว
ใช่ใช่
ว่าชื่อนี้นะเพราะว่าในแชทส่วนตัวเขาจะไม่ปิดชื่อ
ใช่
ซึ่งซึ่งเสียหายมากครับกับกับชื่อเสียง
ใช่แล้วก็ทำไมมันเอ่อทำให้งานกระทบอย่างที่บอกเมื่อกี้เคยเขยอีสานมันแน่นอนอยู่แล้วตอนนี้มันมากระทบถึงภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องราชินีปลาร้าซึ่งเราไปทำงานเขียนบทอยู่แล้วมันมีการส่งต่อข้อมูลเท็จแล้วเรามีหลักฐานที่เขาแชทคุยกันกับใครสักคนหนึ่งเอ่อเอ่ยถึงผู้จัด ต่อว่าเราในเรื่องของการทำงานเอ่อบอกว่าเราหลอกลวงเราไม่ได้ไปทำงานกับกองราชินีปลาร้าจริงๆ คู่กรณีเอ่ยถึงเราในเรื่องของหนังเรื่องเขยอีสานซึ่งพารากราฟเนี่ยที่เราบอกว่ามันสำคัญกับเราคือมันกระทบกับชื่อเสียงโดยตรงเลยเราถึงนิ่งเฉยไม่ได้เราถึงต้องกลับมาที่สมุทรปราการเพื่อมาดูว่าเรามีหมายจริงๆหรือเปล่าถ้ามีเราจะได้ไม่ต้องแจ้งความไม่ต้องดำเนินคดีเราก็รอหมายจากเขาและรอแก้ต่างจากหลักฐานที่เรามีแต่วันนี้เราได้ข้อสรุปแล้วว่าไม่มีหมายไม่มีการแจ้งความมีการลงบันทึกประจำวันนั่นหมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะเป็นผู้ดำเนินคดีกับคู่กรณีและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคู่กรณีที่กล่าวพาดพิงเราใส่ร้ายเราซึ่งอย่างกรณีหนูน้องเนี่ยก็เป็นผู้ถูกกระทำซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยแต่หนูน้องก็โดนกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำผิดร่วมกับเราเอาข้อมูลมาให้เราซึ่งจริงน้องไม่เคยให้ข้อมูลอะไรกับเราเลยโดยส่วนตัวก็ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าคู่กรณีเราไปทำร้ายน้องทำร้ายจิตใจน้องจนน้องอ่ะต้องติดต่อเรามาเพื่อมาอธิบายว่าหนูไม่เคยให้หลักฐานพี่ซึ่งในทางในทางแชทก็ไม่มีหลักฐานจริงๆว่าเราคุยกันเพราะเราไม่เคยคุยกันวันนี้ที่ต้องเอาน้องมาด้วยเพราะว่าเรารู้สึกอยากปกป้องน้องเพราะว่าน้องเครียดมากน้องเป็นโรคซึมเศร้าด้วย เรารู้สึกว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกกระทำแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยต้องเอาน้องขึ้นมาด้วยเพราะว่าก็อยากปกป้องน้องเหมือนกันอยากพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า หนูน้องไม่ได้ทำอะไรผิดก็ไม่ควรโดนกล่าวหาน้องหนูน้องก็เป็นนักเขียนเหมือนกันใช่ไหมก็ทำละครเหมือนกันก็เป็นที่ยอมรับของคนมากมายการที่โดนกล่าวหาแบบนี้ก็กระทบถึงเรื่องงานเหมือนกันฉะนั้นการที่มารวมตัวกันวันนี้เราไม่ได้กลั่นแกล้งใครอย่าเข้าใจผิดเรามารวมตัวกันเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้พวกเรากันเอง ใช่ไหมเอใช่ไหมเอก็โดนหนักมากค่ายเอหนุมานโดนหนักมากในตัวพี่เองก็เขยอีสานเออตอนนี้
อย่างอย่างอย่างล่าสุดที่ว่าที่ว่าพี่ถาจะไปดูคอนเสิร์ตอะครับ
อืม อือ
อันนี้เป็นเรื่องที่น่าตกใจมาก
อ่า คือที่โพสต์บอกว่าจะไปไลฟ์จะไปดูคอนเสิร์ตคืออยากไปดูคอนเสิร์ตจริงๆเพราะว่าโดยส่วนตัวสนิทกับพี่ทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งอยู่แล้วเพราะว่าเคยคุยงานโปรเจกต์ด้วยกันเราก็พูดโพสต์หน้าเฟซว่าเราอยากไปดูคอนเสิร์ตแต่กับผิดคาดตรงที่ว่าเราโดนผู้จัดคอนเสิร์ตโทรมาต่อว่าว่าคุณจะมาทำไมคุณจะมาได้ยังไงคุณเอาบัตรที่ไหนผมรู้สึกมีคำถามในใจมากมายว่าถ้าผมจะไปดูคอนเสิร์ตผมมีความผิดด้วยหรือ ผมมีความผิดด้วยหรือผมจะหาบัตรด้วยวิธีใดถ้าผมมีบัตรที่ถูกต้องเข้างานผมก็ไม่ผิดแล้วในความที่สนิทกับทัศน์ผมบอกว่าถ้าไม่มีบัตรก็ไม่เป็นไรผมอาจจะโทรหาทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งผมอาจจะตามทัศน์ไปในฐานะเออขอเป็นผู้จัดการส่วนตัวก็ได้ผมจะได้เดินเข้างานได้แต่มีคนเอาคำพูดนี้ไปแปลสารว่าผมไปแอบอ้างเป็นผู้จัดการของทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งและข้อความนี้มันถูกกระจายออกไปแล้วทำให้คนเข้าใจผิดว่าผมไปแอบอ้างตัวเป็นผู้จัดการทัศน์ซึ่งผมว่า เขาหมิ่นประมาทผมเกินไปแล้วตรงนี้ก็คงต้องคงอยู่ในคดีทั้งหมดคนที่เกี่ยวข้อง ฉะนั้นคนที่เกี่ยวข้องในคดีของพวกผมอย่าเหมาว่าพวกผมเป็นอันธพาลแต่ผมดำเนินคดีตามหลักฐานที่คู่กรณีใส่ให้ผมมาไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นหนังเรื่องเขยอีสานเนาะ
ครับ
นายทุนคนเก่าใครก็ตามที่มีปัญหากับผม คู่กรณีผมเอ่ยชื่อมาหมดเลยผมมีหลักฐานมีคลิปเสียงมีทุกอย่างหมดเลยฉะนั้น โปรดเคารพในหลักฐานถ้าเราต้องมาอยู่ในคดีความด้วยกันก็อย่าเหมาว่าเป็นความเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่อยากจะทำร้ายแต่เปล่าทุกคนต้องจำนนด้วยหลักฐานที่คู่กรณีใส่มาให้ผม
แล้วกรณีพี่แดง
อืมกรณีพี่แดงก็เหมือนกันอย่างพี่แดงก็โดนหนักมากโดนอะไรบ้างเออเออโดพูดสิพูดพูดเองเออ
ที่ว่าบอกว่าเป็นอะไรนะพี่แดงเมียในพล
อืม เออมีอะไรพล
อ่า
เป็นคนชักนำอะไรเออ
กรณีของแดงเองอะนะคะเขาก็หาว่าแดงอะเป็น เอ่อมิจฉาชีพ แนะนำให้เขามารู้จักกับพี่ถาหลอกลวงแล้วก็ต้มตุ๋นเขาแล้วก็ด่าอีแก่เมียนายพล
อืม อืม
เอาไปพูดให้แบรนด์ฟังว่าเป็นคนชอบฉ้อโกง เป็นคนไม่ดีทั้งหลายแหล่ซึ่งอันเนี้ยมันก็ทำให้ชื่อเสียงของแดง ซึ่งเป็นผู้จัดรางวัลใหญ่ของอ่าประเทศเช่นเมขลาอยู่แล้ว เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นแดงก็ต้องมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง เพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเองด้วย ก็จึงแล้วแดงก็มีส่วนในเรื่องของอ่าทำร่วมเขยอีสานด้วย
ใช่เป็นผู้อำนวยการสร้าง
ก็เลยทำให้แดงต้องมาเรียกร้องตามสิทธิ์เพื่อปกป้องตัวเองค่ะ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ยังยังยังพ่วงมาถึงภาพยนตร์ที่ผมไปทำเขียนบทคือเรื่องราชินีปลาร้าคือตอนนี้ก็ เอ่อมีหลักฐานว่าผู้จัด ได้กล่าวอ้างผมในทางเสียหายแล้วก็กล่าวหาคุณแดงว่าเป็นนกสองหัวซึ่งตรงนี้ผมว่าไม่ยุติธรรมเลยฉะนั้นวันนี้ผมเลยต้องมาดำเนินคดีแล้วก็ต้องแฉหลักฐานบางอย่างที่ ผู้จัดของราชินีปลาร้า มีผมมีอยู่ในมือซึ่ง เราต้องทำเพราะว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้กลายเป็นผมกับคุณแดงและทุกๆคนก็จะเป็นผู้เสียหายผมขอใช้กฎหมายครับในการตัดสินครั้งนี้ก็อยาก
และการและการโทรไปหาสปอนเซอร์
อ่าแล้วก็อย่างคู่กรณีเนี่ยที่ทำไมผมเสียหายหนักเพราะว่าคู่กรณีโทรไปหาสปอนเซอร์ไปเล่าเรื่องเท็จให้สปอนเซอร์ผมฟัง แล้ว ในไม่ว่าจะเป็นตัวหลักฐานแชทหรือคลิปเสียงคู่กรณีก็เป็นคนพูดเองว่าเป็นคนโทรไปด้วยตัวเองบอกว่าทางสปอนเซอร์มีหลักฐานว่าคุณแดงเป็นบุคคลอันตรายในวงการเป็นคนที่ทุจริตแม้กระทั่งล่าสุดผู้จัด ราชินีปลาร้าก็พูดว่าผมเป็นบุคคลอันตรายในวงการ เอ่อเป็นคนที่ไม่ดี ฉะนั้นผมคงอยู่นิ่งไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะผมก็ทำงานระดับนี้ก็มีน้องๆมีดารานับหน้าถือตา ฉะนั้นการที่ข้อความนี้ส่งต่อออกไปมันกระทบงานผมกระทบชื่อเสียงของผมเราผมจำเป็นต้องต้องออกมาเรียกร้องเรื่องนี้ครับ
ก็ส่วนของผมอะครับยังไงยังไงก็ต้องดำเนินคดีให้ให้ถึงที่สุดเพราะว่า หลักฐานการแชร์หลักฐานการแชร์ต่างๆแล้วก็ในแชทนะครับที่เขาไปส่งในเฟซของบุคคลต่างๆเนี่ยมันมันเยอะมันค่อนข้างที่จะเยอะมากแล้วก็ มันค่อนข้างได้ชัดเจนเพราะว่าโดยโดยส่วนตัวเนี่ยผมทำงานกับเยาวชนน่ะและเด็กค่อนข้างจะเยอะ แล้วพอแบบบางคนมีผู้ปกครองบางคนนะครับที่เขาจะแบบส่งลูกหลานมาที่อนุมานอย่างเงี้ยพอเจอคนเนี้ยเขาเขา discredit ผมไปอย่างเงี้ยเขาก็จะเกิดการชั่งใจแล้ว จากร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาได้มีความแบบ ไม่เชื่อถือแล้วว่าเฮ้ยมันหลอกเงินมันหลอกเงินผู้ปกครองหรือเปล่าแล้วก็มีคลิปเสียงที่บอกว่าผมเก็บเงินเป็นแสนผมเก็บเงินเป็นล้านเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ความจริงเลยครับถ้ามีผู้ปกครองคนไหนอ่ะที่เสียแบบนั้นจริงๆอ่ะ เอาคลิปลงเฟซได้เลยครับผมจะไม่ฟ้องผมจะไม่ไม่แจ้งความใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าทุกอย่างมันคือเรื่องจริงแล้วผมเก็บขนาดนั้นน่ะเป็นแสนเป็นล้านนะครับให้ผู้ปกครองเอาลงเฟซได้เลยผมยินยอมจะชดใช้ให้เลยถ้าผมเก็บ ไปจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เก็บเนี่ยผมก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายกับ กับที่คุณพูดแล้วก็มีคลิปคลิปเสียงหลุดคลิปเสียงหลุดที่
พูดถึง
ที่ที่พูดถึงว่า ผมเก็บเป็นแสนนั่นแหละครับอันนี้อันนี้เป็นแค่ช่วงหนึ่งเพราะจริงๆอ่ะมีเยอะกว่านี้แล้วก็มีที่บอกว่า
อืมพูดถึง
สามีของคุณจะมาทำร้ายผมจะมาต่อยผมอันนี้ผมก็มีเหมือนกัน
อืมอืม อืมอืม
ผมก็บอกว่าถ้าถ้าจะมาต่อยมาทำร้ายก็ก็มาได้เลยผมอยู่ที่สตูผมตลอด
อืม อืม
คือที่โรงพักก็ได้ผมผมยอมผมยอม ผมอยู่ที่โรงพักสามีคุณจะมาก็สามารถมามาได้เลย
อืม อืม
คือมาเพื่อที่แบบจะได้รู้ความจริงครับว่าว่าความจริงมันเป็นยังไง
ใช่ จริงๆคดีของเราสองคนคนละคดีนะครับคนละเรื่องแต่ทำไมต้องมารวมกันเพราะว่าคู่กรณีโยง พวกเรามารวมกันหมดเลยเอ่อในทางแชทในทางหลักฐานผมก็มีเอ่อข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่อันตรายมากเป็นบุคคลที่เลวร้ายมากซึ่งผมมองว่าพอวันนี้เราเอาหลักฐานมาเปิดดูต่อกันเนี่ยมันกลายเป็นเป็นเขาต่างหากที่เป็นบุคคลอันตรายเพราะว่า เราสองคนถ้าไม่คุยกันนั่นคือเราจะกลายเป็นศัตรูกันโดยที่ไม่รู้เรื่องเลยทางฝั่งนี้ก็มีหลักฐานที่ที่ดูผมเลวร้ายเหลือเกินผมก็มีหลักฐานเขาโดยเป็นผู้ผู้กรณีคนนี้เป็นคนส่งข้อความนี้มาอย่างเช่นที่เมื่อกี้เอบอกว่าเขา เออฟ้องร้องเรียกเงินเพื่อจะเอาเงินมาทำละครใช่ไหมซึ่งผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่รับข้อมูลอันนี้มาว่าถ้าเขาฟ้องเนี่ยเขาชนะเนี่ยเขาก็จะเอาเงินมาลงทุนทำหนังกับผมเหมือนกันซึ่งอันนี้ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักกับเอด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ซึ่งที่ผมรู้รู้มาว่ามันมันมีผู้ร่วม ร่วมร่วมตรงเนี้ยหลายหลายคนแล้วก็มีคนถามมาบอกว่าเอ้ยทำไมคุยถึงเงียบลงแต่ผลงานซึ่งซึ่งในในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเมียผมอะตั้งครรภ์ซึ่งผมก็ไม่อยากให้เมียผมมาเครียดแต่พอเขามารับรู้เรื่องพวกนี้ครับเขาว่าเกิดอาการเครียดเข้าเข้าโรงพยาบาลซึ่งหมอออกใบรับรองชัดเจนว่าเกิดจากอาการเครียดกับเรื่องพวกนี้ครับทีเนี้ยผมก็ เลยตกลงอ่ะกับ กับภรรยาผมบอกว่าถ้าเกิดว่าลูกคลอดเมื่อไหร่ผมจะเอาเรื่องบุคคลนี้จริงๆ
อืม
เพราะว่าไม่อยากให้กระทบกับเด็กในท้อง
ใช่ใช่ ใช่เพราะตอนนั้นที่เรานิ่งเนี่ยเราไม่ใช่ว่าไม่เอาเรื่องเราเก็บหลักฐานด้วยอย่างที่บอกคือคดีแบบนี้ทุกอย่างหลักฐานมันต้องชัดเจนอ่ามันต้องรัดกุมขณะเดียวกันเอก็ยุ่งผมก็ยุ่งทำงานแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์มันเจาะเหมาะประจวบเหมาะพอดีที่ได้หลักฐานชิ้นหนึ่งสำคัญมากโดยเฉพาะกับคู่กรณีเป็นคนเอาเรื่องนี้ไปเผยแพร่แล้วมันทำให้การเผยแพร่เนี้ยหลักฐานเนี้ยมันไปกระทบกับผู้จัดราชินีปลาร้าพอดีและผมทำงานอยู่ในราชินีปลาร้าพอดีข้อมูลที่ผมได้เห็นคือ ผมโดนโดนกระทำแล้วก็หมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงทีเดียวนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมต้องถอนตัวจากราชินีปลาร้าแล้วผมต้องมาออกสื่อเพราะอะไร ผมยังได้ยินในทางลับอยู่ในทางแชทอยู่ว่ามีการกล่าวหาในทางลบในทางร้ายกับผมอยู่ผมวันนี้ออกมาเพื่อมาเรียกร้องความถูกต้องกับในคดีของคู่กรณีของผมกับสองเพื่อปกป้องชื่อเสียงของผมที่กำลังถูกกล่าวหาในทางลบผมทำเพื่อปกป้องตัวผมเองครับ
ครับ คือวันนี้เราเราก็ได้ไปไปหาร้อยร้อยตำรวจตรีรัตพงศ์ศรีนอกตาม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 ที่มันมันอยู่มันอยู่ในหมายอันนี้ครับ
อ่า อ่าถูกต้อง ในใบในใบบันทึก
คือต้องบอกว่าในตามตามบันทึกเพราะว่าทางทางทางสนที่ผมไปแจ้งความอะครับเขาบอกให้ผมติดต่อ
กลับมาที่นี่สมุทรปราการอืม
ร้อยเวรอ่า ทีนี้ทีนี้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณสภ.สมุทรปราการมากๆที่แบบว่าให้ความร่วมมือแล้วก็ให้คำแนะนำอย่างดียิ่ง
แล้วก็ให้คำแนะนำ ในการในการแจ้งความในการฟ้องวันนี้ทำให้ทุกอย่างราบรื่น ครับ
ผมก็เชื่อว่ายังไงขบวนการยุติธรรม ถ้าเกิดว่าผิดก็ต้องผิดเพราะว่าผมเป็นคน
ถูกถ้าเราผิดเราก็ยอมอยู่แล้ว
เพราะว่าเราให้โอกาสตลอดนะที่บอกว่าผมบอกว่าถ้าสามวันมาขอโทษผมจะไม่เอาผิดจะไม่เอาความ
อ่าพี่ก็เคยพูดไปแล้วและทั้งหมดทั้งมวลตอนนี้เราอยากให้ทุกอย่างจะผิดจะถูกอยู่ที่หลักฐานและก็ความเป็นจริงเท่านั้นฉะนั้นก็ก็ฝากถึงคู่กรณีเลยแล้วกันก็ไม่ต้องกลัวถ้าคุณคิดว่าคุณมีหลักฐานแน่นอยู่แล้วคุณคิดว่าคุณถูกคุณก็ไม่ต้องกลัวถ้าคุณดีอยู่แล้วเราก็ต้องเป็นคนผิดฉะนั้นมันงัดกันด้วยหลักฐาน
คือถ้าผิดเราก็ยอมรับผิด
เรายอมรับ เรายอมรับ ไม่ว่าใครก็ตามแต่การที่เราออกมาพูดเพราะเรามีหลักฐานถ้าไม่มีหลักฐานเราไม่พูด ฉะนั้นการที่ผมโพสต์อะไรหรือพูดอะไรผมมีหลักฐานมั่นใจพอแล้วถึงพูด
ก็ฝากฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยเดี๋ยว
ใช่
เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตกันให้เรื่อยๆ
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ